สถานการณ์ตลาดธุรกิจขายตรง ความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาด การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดเป็นการพิจารณาปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจ เมื่อธุรกิจทราบถึงสถานการณ์จะทำให้สามารถวางแผนและปรับปรุงการดำเนินงานได้ ปัจจัยภายนอกที่มีผลดีเรียกว่า โอกาส opportunities และปัจจัยที่มีผลเสียเรียกว่า อุปสรรค threats ส่วนปัจจัยภายในองค์กรที่สามารถควบคุมได้ เช่น เงินทุน ลักษณะงาน กำลังคน จุดแข็ง strengths และจุดอ่อน weaknesses สถานการณ์ตลาดขายตรงจากปีพุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2561 ธุรกิจความงามที่ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์สกินแคร์และเครื่องสำอางเติบโตมากกว่าสินค้าอื่น ๆ ผู้ประกอบการมุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามที่ทันสมัย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ในขณะที่ผู้บริโภคเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตามคำแนะนำของเพื่อนมากขึ้นในยุคดิจิทัล ซึ่งส่งผลดีต่อการเติบโตของตลาดขายตรง การวิเคราะห์สถานการณ์ของตลาดขายตรง ธุรกิจขายตรงมีการขยายตัวมากขึ้นในปัจจุบัน จึงสามารถทำการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดได้ในหลากหลายด้าน ซึ่งทำให้สามารถกำหนดกลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสมได้ กิจการที่ควรเลือกใช้กลยุทธ์การขายตรง กิจการที่เลือกใช้กลยุทธ์การขายตรงควรมีลักษณะที่เหมาะสมกับลักษณะการทำธุรกิจนี้ เช่น ต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ และสามารถสร้างเครือข่ายการขายที่แข็งแกร่ง